ตำเส้นหมี่ยั่วๆจ้าพี่น้องคะไปแต่กินบ่ค่ะ อู้ ใส่หน่อไม้ใส่ แนวค่ะพี่น้อง ตำเส้นหมี่ถาดยักษ์ค่ะ เสียบจนบริกวดโคก ว้าว สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะมาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะแต่ยังกินค่ะพี่น้องมื้อนี่ตำเส้นหมี่ยั่วๆเลยนะคะพี่น้องค่ะโอ้ยน้ำกับฮอดอาบพี่น้อง มากินน้ำกันค่ะมื้อนี่ยายจะกินน้ำข่อยปะยาย กินก่อนได้จ้าพี่น้องจ้าเบิ่งมีหยังในพี่น้องพี่มีหน่อไม้เด้อเห็นบ่เนาะถาดบักไงเลยค่ะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะโอ้ยสีกหน่อไม้มาเลยค่ะ หน่อไม้มาแต่ชัยภูมิพี่น้องสั่งมาเด้อนี่ค่ะ อาซิมมือก่อน อืมอืม อร่อยมากเลย
เป็นจังซี่
โอ้ยน่าเห็นมันจน
จังซี่เอามาเฮ็ดหยังล่ะ
อืม มาค่ะพี่น้องค่ะ ตำเส้นหมี่
มาเล่นแบบใดล่ะนี่
อืม อืม
เอามาเล่นแบบใดล่ะนี่นวดเอา
อืม แซ่บค่ะพี่น้องเส้นก้อยลวกอันสุกปวดพี่น้องมื้อเนี่ย อืม
นวดปลาหมึกเต
อืม
มาให้มันเฮ็ดจังไดล่ะนี่
จักเอามาเลยจังไรเบื่อ พี่น้องเพิ่งไงตำเส้นหมี่นะคะอร่อยอร่อย อืม อืม
จักอีหยังก็ซื้อมาเนาะโอ้ยนายหลายปานร้านลูกคนหูจัก
อืม อืม
อาน้ำลา
เส้นหมี่ค่ะ
น้ำลาดูนี่สิ อะไรคะ
พี่น้องนะยังกินเที่ยงคอมเมนต์บอกเลยเด้อพี่น้องเด้อ
อะไรคะหนวด
อืม
หนวดปลาหมึกหรือเปล่า
อืม คุยน้องใหม่เอาน้องใหม่คุย อืม อืม อืมน้องใหม่ น้ำกับบ่มีแล้วพี่น้องอืดจังไง เยอะๆเลย ใส่มือนี่แหละมันจังแซ่บ สีกน้ำใหม่มากค่ะ อืม รู้สึกอยากให้มัน ครับพี่น้อง หักมา ตุยกับเส้น อ่ะ อืม อืม ครับ ถือว่าโอเค นี่แหละค่ะพี่น้องคะกับข้าวเที่ยงข่อย มากินน้ำกันด้วยค่ะ
เจาะเจาะแกะแกะ
ใส่เข้าไปคำยังไง อืม น้องแม่ก็แซ่บพี่น้อง